เชื่อไหมเวลาคุณถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้วนะ โอกาส กับสิ่งที่คุณอยากได้จะมากกว่าเงินเสมอ ผมยังไม่เคยอยู่ในจุดที่เงินท่วมกระเป๋าแล้วหาซื้ออะไรไม่ได้เลย
เขาวิ่งมาหาเราเลยเหรอคุณพิชัย
ผม มีทุกรูปแบบ แต่ทุกช่วงเวลาผมจะอยู่ในจุดที่ของดีๆที่เราอยากได้โปรเจกต์ดีๆโอกาสดีๆมีมากกว่าเงินที่เรามีเสมอเลยนักธุรกิจจะเป็นแบบนี้เวลาคุณอยู่ในวงในแล้วคุณจะเป็นคุณจะรู้เวลาความรู้คุณจะเพิ่มไปเรื่อยๆเวลาคุณเข้าไป อยู่ในวงในมากขึ้นเรื่อยๆทำธุรกิจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอกาสจะมาหาคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณก็จะอยู่ใน
เดี๋ยว
position นี้แต่เราต้องบริหารใจตัวเอง
ผมขอนิดนึง
บริหารพอร์ตตัวเองให้ได้
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดคำว่าวงในขอตีความก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่
คือเวลาที่เราเริ่มโตแล้วเนี่ยจะมีคนมีดีลดีๆมี offer ดีๆวิ่งมาหาเราเยอะใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเราก็จะเห็นโอกาสเยอะอันนั้นก็ทำเงินอันนี้ก็ทำเงินอันนี้ก็สิ่งที่ยากกว่าคือเราจะซื้ออะไรที่ได้ผลตอบแทนสูงสุดอย่ามาบอกนะอันนี้ได้ 8% ดีมากนั่นดีมากดีมากหมดเลย เราจะซื้ออะไรที่ดีที่สุด
เออ
อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่นะครับคือมันจะมีวงจรหนึ่งซึ่งตลกดีและเป็นจริงด้วยนะ ในระบบเศรษฐกิจ ตอนคุณยังจนอยู่ทุกอย่างจะยากมาก
ครับ
คุณจะไต่ขึ้นมาเป็นคนรวยยากมากคุณต้องสู้
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรวยแล้วจะเริ่มง่ายขึ้นละเหมือนก็บอกว่าคุณเริ่มมีเงินล้านแล้วใช่ไหม ทุกอย่างจะเริ่มง่ายขึ้นใช่ไหมเงินมันจะเริ่มต่อเงินคุณจะเริ่มเห็นทิศทาง แล้วคุณก็จะนำไปสู่การที่คุณจะเริ่มง่ายขึ้นคุณก็จะเริ่มขึ้นพอคุณใหญ่ถึงจุดจุดหนึ่งมันจะง่ายขึ้นอีก เพราะเขาจะเริ่มเห็นแล้วคนนี้ดีมีอะไรก็ไปหาคนนี้มีของดีก็มาหาคนนี้อยากจะซื้ออะไรก็ไปหาคนนี้อยากจะขายอะไรก็ไปหาคนนี้คือคุณเริ่มใหญ่ละบางทีมี
อ๋อ
โปรเจกต์ดีๆจากรัฐบาลเขาก็ยังอยากให้คุณทำเลยเพราะเขาบอกคนนี้โปรไฟล์ดีทำแล้วไม่เสี่ยงอยู่ดีๆก็มีคนเอางานดีๆมาให้มันจะเริ่มง่าย
เออ
คุณก็จะรวยขึ้นอีกนะ หลังจากนั้นทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นอีก คุณก็จะรวยขึ้นอีกจนถึงจุดจุดหนึ่งที่ทุกอย่างชักจะง่ายเกินไป แล้วคุณก็จะขาดทุน
อ๋อมันก็ยังมีเป็นขั้นตอนเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
เป็นวัฏจักร จุดที่ทุกอย่างชักง่ายเกินไปง่ายไปหมดอะไรก็ทำเงิน แล้วคุณตัดสินใจง่ายๆคุณจะขาดทุน คือมันมีความพอดีของมันอยู่ คนรวยในโลกนี้ ถึงขาดทุนเยอะแยะ เพราะว่ามันง่ายไปหมดเลยถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะคนนั้นก็มาคนนี้ก็มาอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้จับตรงนี้วางตรงนี้
เออ
มันเป็นวงจรของมันเพราะฉะนั้น ในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่มากไปแล้วดีหรือน้อยไปแล้วดีความรู้ก็มากไปไม่ดี
ครับ
น้อยไปก็ไม่ดี ความง่ายในตลาดก็มากไปก็ไม่ดีน้อยก็ไม่ดีให้สังเกตดีๆถ้ามันง่ายจนผิดสังเกตง่ายเกินไประวังได้ละถ้าคุณยัง ไม่ระวังเดี๋ยวคุณจะขาดทุนละ
แล้วคุณ
แต่ความง่ายในระดับที่ผมอยู่วันนี้นะคือความง่ายในระดับที่
ครับ
พอดีพอดีไม่ง่ายเกินอะไรที่ง่ายเกินไปเนี่ยให้ระวัง
อ่า
คือง่ายในจุดที่ ที่คุณจะไปควรจะไปถึงอ่ะให้อยู่ในจุดนั้นก็พออย่าไปง่ายกว่านั้นคุณสังเกตดูนะมีผู้รับเหมาหลายราย ที่สร้างทั้งประเทศเลยทุกโครงการเลยสุดท้ายมันก็ขาดทุน อะไรกันนะ งบประมาณรัฐก็ให้บริษัทเนี่ย
อ่า
ใครก็ไปหาบริษัทเนี่ย ขาดทุนได้ไงถ้าไม่แพ้ตัวเอง
อืมแต่ของคุณพิชัยคืออยู่ระดับที่ยังไม่ถึงจุดนั้นจะมีถึงจุดนั้นบ้างไหม
ถ้าถึงเราก็ต้องระวังละ
อ๋อมันรู้ตัวได้ใช่ไหม
เราไม่ถึง ต้องรู้ตัวได้คือถ้าเรารู้ตัวเราเข้าใจมันนะพอถึงเราจะเห็นแต่คนที่ไม่รู้สิ่งนี้เลยอะถึงอยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่เห็นเขาก็ไม่ระวังเขาก็จะเพลิดเพลินกับสิ่งที่ง่ายเกินไป
อืม ครับ แล้วแบบนี้ถ้าเกิดมองในอีกแง่หนึ่งคุณพิชัย asset allocation ยังไงบ้างถืออะไรมากน้อยแค่ไหนนี่เป็นฟิกตายตัวไหม
พอร์ตผมนะจะเป็นอสังหา property ทั้งหมดก็เป็นส่วนใหญ่เลยถ้าผมมีเงินสดเมื่อไหร่ก็คือเตรียมเข้า property ก็แค่นั้น ก็ถือว่า 90% ได้ที่เหลือก็อยู่ในหุ้นไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่กี่เปอร์เซ็นต์จริงๆเป็นตัวเลขที่เล็กน้อยมากถือว่า
อ้าวเรารู้ทฤษฎีผลประโยชน์เรารู้หุ้นจะต่ำสุดจะสูงตรงไหนไม่เข้าหุ้นเยอะๆเหรอครับ
นี่ไงคำถามเนี่ย ก็มีแต่คนถามผมแบบนี้เยอะนะแต่ว่าผมบอกให้เลยนะว่า
อ่า
อะไรที่ดีลกับอารมณ์ มากๆอันนั้นจะยากกว่านี่เป็นหลักการ ตลาดหุ้นดีลกับอารมณ์เยอะมากคุณต้องสู้กับใจตัวเองคุณต้องมีสติ ยากกว่า real estate แน่นอนเพราะฉะนั้นผมก็จะให้
ครับ
น้ำหนักกับมันน้อยโอเคผมเข้าใจทฤษฎีผมรู้ทุกอย่างว่ากลไกอะไรมันเป็นยังไงแต่มันก็ยังกระทบอารมณ์อยู่ดีนะ
อืมอืม
ยังไงก็ตามเนี่ย property ก็ยังง่ายกว่าอยู่ดีเพราะว่าอะไรที่นิ่งกว่าเนี่ย สิ่งนั้นจะง่ายกว่าเสมอที่เขาบอกว่าอารมณ์มาปัญญาหายจริงที่สุด
ครับ
เรายิ่งหลีกเลี่ยงอะไรที่กระทบอารมณ์มากแค่ไหนเราก็จะ โอกาสชนะก็จะมากแค่นั้นคืออย่างนี้ผมมีทางเลือกด้วยผมมีทางเลือกที่ง่ายกว่าอยู่ใน คือบ้านผมอะทุกคนเป็นเลือดของนักธุรกิจหมด เพราะฉะนั้นความเป็นนักธุรกิจมันง่ายกว่าในหุ้นยังไงก็ง่ายกว่าถ้าผมไม่มีทางเลือกเลยนะ ผมคิดว่าผมก็จะสู้กับใจตัวเองให้ชนะ แล้วเล่นหุ้น สร้างพอร์ตหุ้นให้ใหญ่ก็ไม่น่าจะยากเกินไปเพราะว่าเราเข้าใจกลไกระบบผลประโยชน์เรา
อืม
ไอสิ่งที่จะกระทบอารมณ์เราเนี่ยมันก็จะลดทอนไปเยอะคือ VI เนี่ย ถูกอารมณ์บั่นทอน เยอะมากนะ VI ต้องดีลกับใจตัวเองเยอะมากเพราะ VI ยอมรับเลยว่า VI คือสู้กับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ คือเรื่องของวงจร
ครับ
VI ยกสองมือเลยบอกยอมแพ้ ฉันไม่รู้ฉันไม่สู้ฉันไม่ยุ่ง
เออ
ฉันออกนอกวงจรฉันไปอยู่เฉยๆยอมแพ้เลยยอมแพ้ตั้งแต่ไก่โห่เลยระบบถึงไม่ชอบไงกินเงิน
ตลาดจะขึ้นจะลงอะไรฉันไม่เอาด้วย
VI ไม่ได้
เออเออ
ระบบเชิญยังไง VI เย้ายวนหลอกล่อ VI ก็ไม่เข้า VI ยอมแพ้ก่อนเลยเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ยอมแพ้จะมาถามแล้วหุ้นจะขึ้นหุ้นจะลงเพราะอะไรยังไงยอมแพ้ไม่รู้ไม่สนไม่เอาอย่ามาถาม
อืม
แต่จะชนะ ด้วยการไม่ต่อสู้ เพราะฉะนั้น VI เนี่ยถูกกระทบอารมณ์เยอะมาก VI ต้องท่องคาถา ไม่ขายไม่ขายไม่ขายไม่กลัวไม่กลัว
เออ
นะเหตุผลไม่ดีชี้ให้ขายทั้งนั้นสื่อก็บอกขายนักวิเคราะห์ก็บอกขายคนนั้นก็บอกขายเหตุผลก็ไม่ดีฟันโฟก็ออกต่างประเทศก็ขายท่องคาถาไม่ขายอย่างเดียวเพราะอะไรไม่รู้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 นะหาคำตอบไม่ได้ VI ไม่รู้หรอกว่าทำไมต้องไม่เล่นกับวงจรแต่รู้ว่าไม่เล่นกับวงจรแล้วชนะเพราะฉะนั้น
ครับ
VI จะถูกดีลกับอารมณ์เยอะมาก คนเป็น VI และชนะตลาดได้ถึงนับคนได้ไงใช่ไหมแต่ระบบผลประโยชน์ไม่ใช่
อืม
ดีลกับอารมณ์น้อยกว่าเยอะเพราะอย่างน้อยในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวเรารู้ ว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวและกลัวเพราะอะไรมีเหตุมีผลแต่ก็ยังกระทบอยู่ดีก็ยังต้องเล่นกับและยังมีโอกาสคาดเคลื่อนอยู่
อืม
นึกออกไหมการคาดเคลื่อนของเวลาและราคา ต่างๆมันก็ยังส่งผลต่อใจเราอยู่ดีแต่ในที่ดินถ้าคุณซื้อแปลงนี้10
ครับ
ล้าน ผ่านไปอีกปีนึงจะ9 ล้านจะแบบคุณไม่เห็น
อืม
คุณไม่เห็น
ราคามันไม่โชว์ทุกวันให้เรารู้นี่
มนุษย์อยู่บนอารมณ์มากกว่าเหตุผล ไม่ได้อยู่บนข้อเท็จจริง เราต้องเข้าใจตรงนี้ เราจะชนะ โลกของความเป็นจริงได้เราต้องรู้เท่าทันใจและอารมณ์ตัวเองและชนะตรงนั้นไม่ได้อยู่บนเหตุบนผลเลยนะการที่จะชนะ และจะเป็นคนร่ำรวยเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆถามว่าตลาดหุ้น
อืม
ถ้าเราถือหุ้นน้อยๆไม่เป็นไร10 บาทตกเหลือ9 บาทไม่เป็นไรมี200หุ้นมี 2,000 หุ้นใช่ไหมมี 20,000 หุ้นมี
อ่ะครับ
200,000 หุ้นเฮ้ยชักเป็นลองมีสัก2 ล้านหุ้นหรือมี100 ล้านหุ้นสิ 10 บาทเหลือ8
โอ้โห
บาทนี่เรื่องใหญ่มากนะ
เออ
แล้วถ้าเหลือ5 บาทอ่ะ ใครจะสู้กับใจตัวเองได้แบบนั้นก็น้อยคนถึงน้อยคนที่จะเป็นอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง10 บาท10 บาทเหลือ5 บาทโอเคละ สู้กับใจตัวเองง่ายถ้าคุณเป็นเลือดของนักธุรกิจนะคุณสู้ง่ายเพราะอะไรก็ซื้อเพิ่มไปสิก็ธุรกิจมันก็ยังดีอ่ะใช่ไหม
เออเออ
ธุรกิจก็ยังโตดูงบก็ยังถูกมากๆเลย
ราคาถูกอีกต่างหาก
จ่ายปันผลดีอีกด้วยกลัวอะไรอ่ะ ขาดทุนครึ่งหนึ่งไม่กลัวซื้อ ทำใจพอได้นะสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจไม่กลัว ขึ้นมา10 บาท15 บาท20 บาทตกมา15 บาทเอาละสิ
<laughs> ขายไปตั้งเยอะนะ
ยากกว่าตอนแรกอีกนะ
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราถือหุ้นอยู่100 ล้านบาทเราขึ้นไป200 ล้านบาทอยู่ดีๆหายไป50 ล้าน กลับมาเหลือกำไร 50 ล้านอีกแล้ว
โอ้โห
นักธุรกิจก็นักธุรกิจเถอะ ก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้เสียดาย
หายไป50,000ผมก็เครียดแล้ว
ถูกไหมนี่ไง
เออ
แล้วถามว่าทำไมผมต้องมาดิวกับเรื่องพวกนี้ในเมื่อผมมีทางเลือก
อ๋อ
ผมมีทางเลือกนะอย่าลืม
ก็ไปดูที่มันไม่มีราคาซะ
ผมไป ไม่มีต้องเห็น
เออไม่
และซื้อที่ดินง่ายจะตายเขารู้กันไปทั่วเลยว่าซื้อที่ดินนะ แพงก่อนซื้อหลังซื้อแล้วถูก เชื่อผมไหม
เออ
กัดฟันปิดตาซื้อไปเลยกำไรทุกคน ที่ดินจะแพงก่อนซื้อแค่นั้นน่ะหลังซื้อแล้วถูก
อ๋อ พอเงินมันออกไปแล้วไม่เป็นไร
ถูกละผ่านไปเดือนหนึ่งโอ้ดีใจที่ซื้อผมไม่น้อยคนมากที่1
<laughs> เออ
ใน 10ที่ผมจะเห็นซื้อที่ดินแพงๆแล้วผิดหวังเสียใจไม่มีหรอกมันจบไปแล้ว จบไปแล้วสบายแล้ว
เดี๋ยวแต่ต้องไปหาความรู้ก่อนนะ
ต้องไปหาความรู้ก่อน
ไม่ใช่เอาไปซื้อคนละแปลงคนละแปลงไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไปซื้อแบบอะไรก็ไม่รู้นะหมายถึงซื้อของดีมี
เออเออ
potential แล้วซื้อแพงอ่ะกัดฟันก่อนซื้ออ่ะ
อืม
หลังจากนั้นข้างบ้านจะขายข้างเคียงแต่โอ้เราไม่เห็นเราไม่รู้
เออเออ
สบาย แพงก่อนซื้อหลังซื้อแล้วถูก
ครับ
รับรอง แล้วไม่ต้องแล้วถือระยะหนึ่งกำไรแล้ว
อืม
กำไรแล้ว
อันนี้เป็นหลักๆของคุณพิชัย
ครับ
นี่ยังดีนะคุณพิชัยอาจจะถือไม่เยอะผมเคยถามคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์โอ้มีอยู่ 4-5 หมื่นล้านอะ วันหนึ่งหุ้นหายไป 10%นี่หายไป 4-5 พันล้าน คุณทองมาบอกไม่ต้องดูราคาดูแล้วเครียด
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหม
เออ
แต่นี่ก็เป็นข้อยกเว้นนะความเป็นเจ้าของธุรกิจเขาต้องถืออยู่แล้วแล้วเขาต้องไม่ดูอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ขายด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาขายได้
เขาขายได้บ้างแต่มีข้อจำกัดในตลาดไหมว่าความเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่ ไม่มีครับ
โอเค แต่ว่าโดย
แต่
nature ของนักธุรกิจเขาจะไม่ขายเขาจะไม่ขายหรอก
ใช่เพราะเขาเป็นเจ้าของ
เขารวยจากการระดมทุนเอาหุ้นเข้าตลาดแล้วเขาก็ได้ส่วนต่างตรงนั้นใช่ไหมเขารวยจากตรงนั้นเขาไม่ได้รวยจากการซื้อขายขายนะหลังจากนั้นราคาเท่าไหร่เขาไม่สนละใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็รวยจากธุรกิจนะ
อืม ครับ ใช่ นี่ อันนี้เป็นความแตกต่างมีคำถามอีกไหมครับ เชิญครับเห็นไหมครับพอจะถามเดี๋ยวพอจะหมดเวลาปุ๊บทุกคนจะเริ่มยกมือกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะคุณพิชัยพูดถึงเรื่อง property ค่ะแล้วอย่างตลาดบ้านมือสองเนี่ยสมมติอย่างเรามีเงินน้อยอย่างเงี้ยค่ะแต่เราสนใจเรื่องธุรกิจ property เนี่ยเราเริ่มจากบ้านมือสองได้ไหมคะซื้อมาแล้วก็เอาไปปล่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นทางผ่านได้ก็เป็นอะไรที่ไม่เลวนะแต่เราอย่าลืมนะถ้าเราดูประวัติศาสตร์ย้อนไป20 ปี 10-20 ปี การซื้อบ้าน แล้วหวังว่าราคาบ้านจะขึ้นเนี่ยมีน้อยมาก มีนะไม่ได้บอกไม่มีหรือคอนโดก็มีเป็นบางคอนโดยังมีมากกว่า แต่ว่ามีเป็นบางช่วงแต่ส่วนมากบ้านราคาจะไม่ค่อยขึ้นหรอก แต่เวลาที่เศรษฐกิจดีจริงๆ fundamental เปลี่ยนอย่างมี significant จริงๆราคาบ้านจะขึ้นจะไม่เหมือนกับการซื้อที่ดินเปล่าการซื้อที่ดินเปล่าจะขึ้นได้แทบจะตลอดเวลามีอะไรเปลี่ยนก็ขึ้นถ้าอยู่ในทำเลที่ถูกต้องนะแต่บ้านด้วยความที่ถูกจำกัดไปแล้วว่านั่นคือ residential area
อืม
แล้วก็คนซื้อก็ต้องทำบ้านอยู่ดีนะครับมันก็จะทำให้ upside มัน limit แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาบ้านขึ้นได้คนซื้อบ้านมีกำไรได้เพราะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่พิเศษอย่าลืมว่าเราจะเปิด
ครับ
AEC อะไรต่างๆใช่ไหมพื้นฐานเปลี่ยนอย่างมีนัยยะข้อที่2คือบ้านหรือคอนโดคือ product ที่นักธุรกิจผิดมาขายเรา บ้านไม่ได้ธุรกิจเรากำลังซื้อ product คนที่รวยแน่ๆคือคนที่
ขายบ้าน
ขายบ้านคือเป็นนักธุรกิจที่เอา product มาขายเราคนซื้อ product แล้วรวยทำได้บางช่วงเวลาไม่ได้รวยมากด้วยนะได้ในระดับหนึ่งมีชีวิตที่สบายได้แต่หวังรวยจากการซื้อขายขายบ้านหรือคอนโดในโลกนี้ไม่มีหรอกมีแต่มือสมัครเล่นเพราะนั่นคือ
อืม
product แต่เวลาเราซื้อที่ดิน เราซื้ออพาร์ตเมนต์เราซื้อโรงแรมเราซื้อธุรกิจ
อืม
เราไม่ได้ซื้อ product เราซื้อธุรกิจ แต่เราซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าเพื่อหวังว่าราคาจะขึ้นเราซื้อ product นี่คือความแตกต่างแต่เพียงแต่มันเป็น product ที่มีมูลค่าเพิ่มอยู่ในตัว
ต่อให้เป็นบ้านหรือคอนโดให้เช่าก็ถือเป็น
บ้าง
Product เหรอครับไม่ถือเป็นธุรกิจเหรอ
เป็น ไม่เป็นธุรกิจที่ง่ายเกินไปบ้านซื้อเพื่อปล่อยเช่าเป็นธุรกิจเหมือนกับเราซื้อตึกแถวหรือซื้อคอนโด unit หนึ่งเพื่อปล่อยเช่าไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็เป็นธุรกิจในระดับหนึ่งอะนะเล็กมากๆแล้วลองสังเกตดูสิ่งที่มันง่ายเกินไปคู่แข่งก็เยอะมันก็เฟ้อง่าย
อ๋อ
oversupply ง่ายถามว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ย อพาร์ตเมนต์ที่ไหนเดือดร้อนโรงแรมที่ไหนเดือดร้อนสมมุติว่าเราไม่มีเรื่องของที่กระทบการท่องเที่ยวจาก
การเมือง
เรื่องการเมืองนะ ก็จะแทบไม่มีที่เดือดร้อนเพราะว่าการแข่งขันไม่ได้สูงระดับ นั้น
อืม
แต่พอเป็นคอนโดเพื่อปล่อยเช่าปุ๊บ oversupply หมดเลยยากมากๆที่จะหาผู้เช่ามี1ใน10คนที่ซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าแล้วสามารถปล่อยเช่าได้ทั้งหมดหรือยังได้ผลตอบแทนที่ดี8ใน10คนน่ะเริ่มหาผู้เช่าไม่ได้ละ เริ่มได้ก็ต้องกดราคาต่ำมากแล้วก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าทำไมผู้เช่าต้องเลือกห้องเราเลือกห้องนั้นก็ได้เลือกห้องนี้ก็ได้เลือกตึกนั้นก็ได้มันเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
คือถ้าเราจะยังคงอยู่ได้ในการซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่อปล่อยเช่าเราต้องมีจุดแข็งจริงๆเราต้องเก่งจริงๆมันต้องเป็นทำเลที่หา replacement ยากคู่แข่งมีน้อยหรือต้องมีข้อดีหลายๆอย่างคือเราต้องทำงานยากกว่าคนที่ซื้อคอนโดซื้ออพาร์ตเมนต์หรือโรงแรม
ครับ
แล้วรวยยากกว่าเยอะนะไม่ใช่ง่ายนะวิธีการง่าย แต่ผลลัพธ์ยากกว่าเพราะเราต้องเจอกับคู่แข่งมือสมัครเล่นอีกเต็มไปหมดที่เขาทำเหมือนเรา
อืม
แล้วเป็นคู่แข่งเรา แล้ว เราจะหาจุดแข็งนั้นได้เจอได้ยังไงที่เราแน่ใจว่าถ้าเราซื้อคอนโดนี้แล้วเวลาเศรษฐกิจเป็นขาขึ้นนะ อะไรก็ดีหมดซื้อคอนโดที่ไหนราคาก็ขึ้นติดกันเลย3ปี5ปีราคาขึ้นตลอดดีตลอดหาผู้เช่าก็ง่าย แต่เวลาที่เป็นตัววัดที่แท้จริงคือเวลาที่เป็นเศรษฐกิจขาลง
อืม
ตอนนั้นจะเป็นตัววัดว่าใครจะอยู่ได้ใครจะอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ขาขึ้นขาขึ้นหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
อ๋อเหมือนหุ้น
เหมือนกัน
คุณซื้อไปปุ๊บกำไรกำไรกำไรพอลงทีเดียวให้คืนหมดเลย
เหมือนกัน ใช่ลองไปดู2ปีนี้สิใครที่อยู่ได้ในธุรกิจซื้อคอนโดมาเพื่อปล่อยเช่าหรือเพื่อขายต่อคนนั้นเก่ง แต่ใครที่อยู่ได้ในธุรกิจอพาร์ตเมนต์อยู่ได้หมดแหละ
อืม
อยู่ได้หมดแหละ
ครับ
กระทบนิดหน่อย
เพราะมันคู่แข่งมันน้อยกว่า
คู่แข่งน้อยกว่ากระบวนการยากกว่า
ครับ
ถูกไหมใช้เงินมากกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราถึงบอกเราก้าวเข้าไปถึงแล้วเนี่ยมันสกรีนคัดกรองคู่แข่งไปเยอะดีกว่าเราไปเล่นบ้านหรือคอนโด
อืม ครับ อ่ะมีอีก
งั้นแสดงว่าที่ดินที่คุณพิชัยหมายถึงก็คือต้องเป็นที่ดิน ขนาดใหญ่สำหรับทำธุรกิจใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรแปลงเล็กก็ได้แต่ขอให้ เป็นทำเลที่สามารถลงทุนได้หลากหลายไม่เฉพาะว่าต้องสร้างบ้าน อาจจะทำหอพักก็ได้ทำเลแถวนั้นอาจจะทำ
อืม
budget hotel ก็ได้คือยิ่งมี ช่องทางเปิดกว้างเยอะราคาก็มีโอกาสขึ้นเยอะแล้วเราได้กำไรเยอะ
ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าเราไปซื้อตามซอกซอยลึกมากๆมันทำอะไรได้จำกัดมากๆราคามันก็ขึ้นได้น้อยกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของแพงกว่า
อืม
กับมีโอกาสที่จะให้กำไรเราได้มากกว่านะนี่คือหลักการทั่วไปของโลกเลยเราซื้อของถูกอะ มีโอกาส1หรือ2ใน10ที่เราจะซื้อของถูกมากแล้วรวย มีโอกาสแค่นั้น2ใน10อีก8ใน10คือถูกแล้วก็ถูกอย่างนั้นนะอีก10ปีก็ไม่ขึ้น แต่1หรือ2ใน10นั้นน่ะเราอาจจะฟลุกคือซื้อแล้วถูกแจ็คพอตเลยแล้วรวยเป็น10เท่ามีแต่ยากแต่ถ้าเราซื้อของแพงนะกลับกันเลย8ใน10
อ่า
9ใน10เราจะได้กำไร เรามีโอกาสได้กำไรแต่เราอาจจะไม่ได้10เท่าแบบซื้อของถูกและแจ็คพอตแต่เราได้แน่ๆโอกาสมี 80% มีโอกาสแค่ 10% ที่เราจะแพ้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน
แต่แพงแล้วต้องเลือกทำเลดีๆด้วยนะอ่า
ใช่แพงและทำเลดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ
โลกนี้มันพิสูจน์มาแล้วมัน give and take ทั้งนั้นทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียใครถนัดแบบไหน แต่ถ้าเราเอาความง่ายความเสี่ยงต่ำเป็นตัวตั้งความแน่นอนเป็นตัวตั้งเราก็จะไปอีกทางหนึ่งยอมซื้อของแพงแน่นอนดีกว่า
ครับ
นะแต่ถ้าเราชอบแบบ แจ็คพอต
อยากจะ วัดสักหน่อยว่าจะได้ไหม
บิงโก เราก็ต้องยอมรับนะถูกก็ถูกอยู่อย่างนั้นนะไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับ
วอร์เรน บัฟเฟตถึงบอกไหมคำนี้เป็นคำที่ดีมากเลยนะ เขาบอกว่าซื้อของดีเลิศ หรือดีในราคาปานกลางนะ จะดีกว่าการซื้อของปานกลางในราคาที่ถูก
อืมครับ
หรือซื้อของถูกในราคาที่ถูกมาก ไม่ดี สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตให้น้ำหนักมากที่สุดคือ potential ใช่ไหมเพราะฉะนั้นซื้อของดีในราคาปานกลางดีกว่า
ซื้อของดีมากๆอืมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มี ท่านอื่นไหมครับเมื่อกี้เดี๋ยวขออนุญาตท่านครับ
ก็เดี๋ยวขอถามคุณพิชัยฮะ ไม่ทราบคุณพิชัยเข้ามาที่ตลาดหุ้นมากี่ปีแล้ว
โอ้นานมากตั้งแต่ผมเล่นเล่นเลิกเลิกนะตอนแรกสุดที่เล่นโอ้โหตั้งแต่หุ้นไทยอยู่
โดยประมาณ
200-300 จุดปี31 2531แล้วก็มีซื้อมีเลิกมีอะไรไปบ้างแล้วก็มา ค่อนข้างต่อเนื่องก็ปี37 38อะไรอย่างนั้นนะ36อะไรมา35
ที่เห็นมีกราฟทั้งพีคบนพีคล่าง คุณพิชัยพูดไม่ต่ำกว่า2ครั้งนะฮะว่าถ้าทุกปัจจัยบอกให้ซื้อเนี่ย ก็คือ
ขาย
จะลง ตอนนี้เหตุการณ์อย่างนั้นนะคุณพิชัยได้เจอกับตัวเองมากี่ครั้งนะ
โอ้เยอะแยะเลยอย่างตอนซับไพรม์ก็ใช่ ตอน900จุดก่อนที่จะเกิดซับไพรม์ตอนที่หุ้นไทยอยู่แค่900อ่ะแล้วตลาดหุ้นเอเชียเขาขึ้นกันหมดหุ้นไทยไม่ขึ้นเลยแล้วเราบอกเราไม่ขึ้นเพราะเรามีปัญหาการเมือง
ครับ
แล้วมีปฏิวัติอยู่ดีๆเราก็เบรก800ขึ้นมาแล้วเป็นครั้งแรกเบรก800มาขึ้นมา900ตั้งหลักตั้งลำได้แล้วไปแน่เลยต่างประเทศเขาไปกันหมดแล้วเหตุผลชี้ชัด ตอนนั้นก็เหตุผลทุกข้อชี้ให้ซื้อหลังจากนั้นก็เกิด subprime พอดีมันสอดคล้องกันหมดเลย มีหลายครั้งนะครับตอนหุ้นขึ้น 1,700 ก็เจอแต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้กำไรเพราะเรายังไม่รู้ระบบผลประโยชน์เราขายไปก่อนที่ 1,200 ตั้งแต่900 1,000 1,100 1,200 1,300 ขายหมดแล้ว 1,400 ขึ้นไปถึง 1,700 ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจกลไกเรา ก็ผ่านมาเยอะเรามาเริ่มเข้าใจหลังๆแบบปี4 4คือเริ่มทำความเข้าใจแรกๆเลยนะครับปีประมาณ36 37 38แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆแต่ผิดๆถูกๆมาเรื่อยๆมาเริ่มชัดก็ปี44 46 48อะไรช่วงนี้ก็สัก10ปีมาเนี่ยครับ
แล้วในทางตรงข้ามนี่เคยพบไหมฮะ พีค ที่อยู่ข้างล่าง
ก็ตอนช่วงซับไพรม์
ก็ลักษณะเดียวกันเลยฮะ
ใช่หรือตอนเศรษฐกิจฟื้นใช่ตอนเศรษฐกิจฟื้นช่วงปี43 44ตอนนั้นก็ใช่ตอนที่เป็นวิกฤตของเอเชียนะครับ ตอนนั้นที่ช่วงก่อนที่ เราจะฟื้นเนี่ยก็ มีที่มีการ attack World Trade พอดีช่วงนั้นหลังจากนั้นไม่นานเราก็เริ่มฟื้น
อืมครับ
นะช่วงนั้นก็อยู่แล้วในตลาดแล้วอันนั้นคือเริ่มจากล่างแล้วตอนบนก็อย่าง 1,600 นี่ก็ใช่ใช่ไหมครับแล้วก็
วันนี้มาจากประสบการณ์ตรงเลย
ใช่เพราะผมอยู่ในตลาดตลอดแต่ผมไม่ได้เล่นเยอะไง นะฮะคือผมทำอะไรอะนะครับผมก็จะ
อืม
พูดตอนนั้นเลย นะครับเราจะไม่มาพูดย้อนหลังว่าเราได้อะไรมาเสียอะไรมามันพูดไปมันก็พิสูจน์ไม่ได้นะครับ
ครับ อืมครับ
เราสิ่งที่เราอยากจะให้ value กับมันคือวิธีคิดเราอยากให้วิธีคิดเนี่ยมันใช้ได้จริงสำหรับ คนจำนวนมากเท่าที่จะมากได้เพราะมันเป็นผลประโยชน์มหาศาล
ครับ
ข
ทีนี้
องไม่ว่ารายบุคคลหรือระดับประเทศ
เดี๋ยวเขาขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับเพราะว่าเราเลยเวลามาสักเล็กน้อยแล้วเมื่อสักครู่มีฝั่งนี้ครับใช่ ยกก่อนป่ะครับ ได้ครับ
อยากจะถามว่าทฤษฎีผลประโยชน์ของคุณพิชัยเนี่ยกับทฤษฎีของโซรอสเนี่ยแตกต่างกันยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ยมันเกิดด้วยตัวมันเองหรือว่า เพราะเหตุใดมันถึงเกิดมาครับ
โอ้คำถามนี้เป็นคำถามในเชิงปรัชญามากๆมันเกิดมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันพัฒนามาจากไหนผมไม่รู้หรอกว่ามันเกิดมาได้ยังไงแต่มันมีอยู่แล้วในกฎตัวไทยของมันผมเชื่ออย่างนี้นะว่าไม่มีใครรู้อะไรในจุดเริ่มต้นหรอกทุกคนก็พัฒนากันมาเรื่อยๆถามว่าระบบเศรษฐกิจที่ตั้งไข่มาตั้งแต่แรกอะ ที่ดำเนินมาสมมุติว่า 300-400 ปีเราย้อนกลับไปมองนะระบบก็ไม่มีใครคิดมาออกจนถึงวันนี้ว่ามันจะดำเนินไปยังไงนึกออกไหมมันก็ค่อยๆพัฒนาของมันไปแล้วพอเราเจออะไรไปเรื่อยๆเขาก็พัฒนาปรับปรุงระบบไปเรื่อยๆให้สอดคล้องแล้วมันก็กลายเป็นดำเนินมาแต่ไม่มีใครมองขาด ผมเชื่อว่าระบบผลประโยชน์ก็เหมือนกัน พอเห็นช่องที่จะทำกำไรจากตลาดได้ก็เริ่ม ทำใช่ไหมพอเริ่มทำก็เริ่มติดใจคงไม่มีใครมาเหมือนกับ
อ่า
หนังเมทริกว่ามาเรามาดีไซน์ระบบขึ้นมาเพื่อมาเล่นกับความคิดคนมันก็จะดูเป็นแฟนซีเกินไป
อืม
มันคงค่อยๆเกิดแล้วมันก็คงค่อยๆเห็นแล้วระบบก็จะถูกพัฒนา ไม่ต้องดีไซน์ระบบผลประโยชน์ไม่ได้ถูกดีไซน์มาหรอกมันค่อยๆเกิดมา โดยการเห็นช่องและพัฒนามาพร้อมๆกับตลาดเหมือนกับอย่างที่ผมบอกตอนแรกอะว่า คนที่ genius กว่าเรามากๆอะเขาจะต้องคิดว่าเขาจะเอากำไรยังไงเหมือนกับเป้าหมายของกองทุนหรือ ผู้บริหารกองทุนเขาก็จะคิดแบบนี้เยอะนะเป้าหมายเขาอยากโชว์ผลงานเขาจะเอากำไรเขาจะเล่นกับคนเขาอยากจะโยกเขาอยากจะทำอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้น เวลาที่เกิดช่องโหว่ขึ้นในตลาดเนี่ย ก็จะมีบางคนเริ่มเห็นก่อนแล้วคน genius แบบเวลาเงินมันกองอยู่ข้างเดียวกันหมดยกตัวอย่าง เวลาเงินมันกองอยู่ข้างเดียวกันหมดเลยอะ มันชัดมากใครๆก็ซื้อถามใครๆก็ซื้อหมดเลยอะ ระบบผลประโยชน์ก็คนที่ genius เขาก็จะเริ่มเห็นว่าโอ้โหช่องโหว่เบิ่มเริ่มขนาดนี้ทำไมเขาจะไม่ attack ล่ะ ทำไมเขาจะไม่เอาล่ะแต่ถามว่ามันก็จะเกิดคำถามต่อว่าถ้าเขาโจมตีล่ะตอนนั้นหรือเขา balance อย่าไปเรียกว่าโจมตีเพราะเขาไม่ได้โจมตีนะพวกคุณอยากซื้อกันหมดเขาก็แค่ขายให้ถ้าเราไม่ซื้อเขาก็ขายไม่ได้นะถูกไหม
ผมแค่ตอบโจทย์คุณเองนะ
ถูกก็คุณอยากซื้อเองก็เหตุผลมันดีอะใช่ไหมจริงๆระบบผลประโยชน์นี่ง่ายๆมากระบบผมง่ายๆผมสบายๆคนคิดคือคุณนะไม่ใช่ผม
เออ
คุณคิดเลย
คุณอยากซื้อผมก็ขายให้คุณอยากขายผมก็ซื้อนะ
ง่ายๆ เราคนแค่นั้นเองจริงๆระบบผลประโยชน์แค่นั้นเองเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำไปนะเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลาอันนี้ผมย้อนกลับไปช่วงแรกๆผมเดานะว่าเวลามันเกิดช่องโหว่ในระบบที่มากขนาดนั้นคนก็ต้องเริ่มเห็นพอเริ่มเห็นแล้วเริ่ม balance กับคนส่วนใหญ่แล้วได้ผลนะมันก็กลายเป็นกลไกที่ต่อเนื่องแล้วเริ่มปิดทุกมุมที่จะทำให้เราคิดออก
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆมันจะถูกปิดเวลาเงินมันกองอยู่ข้างเดียวกันหมดตอนแรกๆเนี่ยนะอีกด้านนึงอาจจะว่างเลยแต่หลังๆไม่ว่างหรอก เพราะว่ามันก็จะมีให้เห็นเหมือนกับว่ามีทั้งคนซื้อทั้งคนขายในปริมาณพอๆกันแต่เราไม่รู้นี่ว่า ฝั่ง offer มันคน90กว่าเปอร์เซ็นต์ฝั่ง bid มันคน
อืม
3% แต่เงินมันเท่ากันไง
อื
ใช่ไหม
ม
ตอนหลังๆเราก็ไม่เห็นหรอกแต่แรกๆคงจะเห็นคือถ้ากลไกมันดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาตินะ จุดแรกที่คนเห็นมันต้องเห็นจากตรงนี้ เห็นว่าเงินมันกองอยู่ข้างเดียวกันหมด
แล้วก็เลยเข้าไป balance ซะให้เรียบร้อย
เข้าไป balance ซะและการ balance นั้นเนี่ย ก็จะทำให้ ตรงข้ามกับเหตุผลเขาก็คงต้องไม่กลัวหรือเขาต้องลองดูนะใหม่ๆนี่ผม เดาใจมนุษย์เมื่อ
เดาใจ genius คนนั้นดี
500 ปี
genius คนนั้น
ที่แล้วนะก็คงต้องวัดกันดูนะแล้วเหตุผลมันจะเป็นยังไงอะนะใช่ไหมแล้วพอราคามันเปลี่ยนไปในทางที่มันตกแล้วมันตรงข้ามกับเหตุผลและเหตุผลใหม่ๆมันกลายเป็นมันไป generate เหตุผลใหม่ๆไปเปลี่ยน factor ทางธุรกิจ fundamental ต่างๆให้สอดคล้องกับราคาหมดเลยเอาละสิทีนี้
ผมเจอแล้วนี่ขุมทรัพย์
ถูกไหมทีนี้แหละ มันก็จะพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆระบบนี้ก็จะ
เออ
เล่นกับกลไกนี้อยู่ตลอดเลยใช่ไหม
แล้วมันต่างกับโซรอสยังไงบ้าง
ไม่ต่างหรอกจริงๆโซลอสนี่แหละใช่อยู่แล้วล่ะแต่เราก็ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกเพราะมันไม่มีหลักฐาน แล้วก็เพราะว่าทำไมเราถึงบอกว่าใช่แน่ๆเพราะเขาทายถูกตลอดเลยอะตอนที่เขาบอกว่าวิกฤตจะเกิดก็เกิดใช่ไหมเขาบอกว่าตอนก่อนเกิดที่
อืม
ช่วงซับไพรม์ก่อนจะเกิดวิกฤตซับไพรม์เนี่ยนะเขายังบอกเลยว่า
ครับ
จะเกิดวิกฤตที่หนักหนาสาหัสที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติขึ้นโดยเริ่มจากทางตะวันตก
อืม
ไม่ได้เริ่มจากทางเอเชียแล้วเขาก็พูดนะแต่ก็แล้วก็เกิดจริงๆ คือโซลอสเป็นคนที่อยู่ในกลไกเลย เป็นคนที่อยู่ในคน 3% เลยแน่นอนเอางี้แล้วกันอยู่ด้วยแน่นอนแต่ว่า
เออ
มันไม่ใช่เรื่องของเราไง เรื่องของเราเราจะรู้ไปทำไมว่าใครมันไม่มีประโยชน์
อืม
มันไม่มีเรารู้หรือไม่รู้ มันไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นเราแค่รู้ว่าคน 3% น่ะ จะขายละตรงนี้ก็พอละส่วนจะเป็นใครเราไม่ต้องรู้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ คือขอเพียงแค่ว่าถ้าเกิดเขาทำเราไปอยู่ฝั่งเดียวกับเขาก็น่าจะโอเคแล้ว
และหลายๆใช่และหลายๆอย่างที่โซลอสพูดอ่ะมันใช่อย่างทฤษฎีตอบโต้สองทางผมก็เรียนรู้มาจากเขาก็คือ two way reflexibility interaction ใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าราคากำหนดสถานการณ์และสถานการณ์ก็กำหนดราคาสองสิ่งนี้เป็นการตอบโต้สองทางเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าสถานการณ์กำหนดราคาเสมออันนี้ก็มาจากเขา
อ่า ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันใช่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเวลาที่เขาอธิบายจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดเขาไม่มาพูดแบบผม
ครับ
เป็นคนที่ เหมือนกับว่า มองออกแล้วจับมาเฉลยว่ามันเป็นอย่างนี้แต่เวลาโซรอสพูดเขาไม่ได้พูดว่าระบบผลประโยชน์ทำงานยังไงนะเขาไม่พูดเขาบอกว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่ราคาสูงเกินไปแล้ว มันก็จะเริ่มตีกลับนะ
ครับ
แล้วราคาสถานการณ์กำหนดราคาใช่ไหมแต่ราคาที่ตกมาต่ำก็จะกำหนดสถานการณ์ให้แย่ลงด้วยเขาจะสอนอย่างนี้ และราคาที่แย่ลงก็สะท้อนส่งผลต่อ และสถานการณ์ที่แย่ลงก็สะท้อนไปส่งผลต่อราคาให้แย่ลงอีกนะและราคาที่แย่ลงอีกก็สะท้อนกลับไปส่งผลให้สถานการณ์แย่ลงด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะว่าราคาที่ตกลงมันอย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าเม็ดเงินหายไปจากกระเป๋าสมมุติว่าเป็นผู้บริหาร
ครับ
เพิ่งขยายการลงทุนไปเองจะเพิ่มทุนอะไรก็ยากแล้วใช่ไหมเงินก็ฝืดในระบบมันฝืดหมดมันก็ส่งผลให้สถานการณ์แย่ลงด้วย มันจะ interaction แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งเขาจะใช้คำนี้จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ราคาถูกเกินไปแล้วก็จะมีคนมองเห็นและเข้ามาซื้อและราคาก็จะเริ่มตีกลับขึ้นมาเข้าวงจรเดิมแต่เขาไม่บอกเราว่าจุดนั้นคืออะไรยังไงแต่ระบบผลประโยชน์มาบอกให้ว่าจุดนั้นคืออะไร
มา reflect ไปมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม ครับอันนี้ก็ครบ2ชั่วโมงนะนี่คือเราเข้าเลท15 นาทีผมแถมให้ถึง2ชั่วโมงเต็มนะครับ ก่อนจากการขอบคุณนะครับ M Academy วันนี้นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่มาแล้วก็ด้านนอกนะครับจะมีบูธหนังสือพิมพ์ใครอยากรู้ด้านข้อมูลนะครับกรุงเทพธุรกิจ The Nation คมชัดลึก Forbes นะครับแล้วก็ Bloomberg Business Week ใครสนใจก็ลองดูกันด้านหน้าได้ แล้วก็มีแอปพลิเคชันนะครับ Now 26 ลองดูกันได้นี่เป็นช่องเศรษฐกิจโอ้โหหลายคนที่ชอบดูมากหุ้นทองคำเรารายงานกันตลอดคือดาวน์โหลดได้นะครับไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับหรือว่าจะเป็น Android ฟรีนะครับเอาไว้ดูข่าวออนไลน์ได้ด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันและที่สำคัญขอบคุณมากคุณพิชัย จาวลานะครับมาร่วมแชร์กันว่าคือโค้งสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงอีกเรื่องนึงอาจจะเป็นเล็กๆแต่ว่าหลักๆเนี่ยเอาทฤษฎีไปใช้กันให้ได้แล้วขอให้ทุกท่านเนี่ยกำไรกันทุกคนนะครับขอบคุณพิชัยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับด้านหน้าก็มีบูธเดี๋ยวลองดูกันได้ครับเอ๊ะคุณพิชัย อยู่สักพักได้ไหมเผื่อสถานที่ใช้ได้นะครับเผื่อใครอยากถาม off record หลังไมค์ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ